ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้หนุ่มเมืองชลจะพามานำเสนอ เมนู ปลาปลาทูนะครับ หนุ่มเมืองชลจะพามาทำ ซูซีเนาะครับเนาะซูซี เนาะครับเนาะ โอ้ยเบาภาษาไทยก็เบาโคกลิ้นแข็งครับเอ้า ซูซีนั่นนะครับซูซีเอ้าเบาหลายเทื่อก็บ่ถือ ก็มีส่วนผสมก็จะเป็นปลาทูสดเนาะครับเนาะหนุ่มเมืองชลก็เลือกใส่ใหญ่ครับตัวบักใหญ่สามตัวเนาะครับเนาะจะใส่ปลาทูสามตัว ก็จะมีใบมะกรูดหั่น หั่นครับแล้วก็มีพริกแกงครับพริกแกง พริกแกงเผ็ด ครับ ก็จะมีพริกจินดาหั่นสไลด์นะครับเนาะ แล้วก็มี ผงนัวครับกะทิครับกะทิก็หนุ่มเมืองชลก็เลือกใส่กะทิชาวเกาะเพราะว่ามันได้รสชาติเข้มข้นดีเนาะครับเนาะ ก็คือกะทิมันจะเข้มข้นครับ ก็ใส่หนุ่มเมืองชลก็ซื้อมาเป็น อ่ากล่อง กล่องใหญ่ครับ แล้วก็จะมีน้ำปลาครับน้ำปลานี่ก็แล้วแต่เฮาแล้วแต่ความชอบเนาะครับเนาะ แล้วแต่ความชอบ ส่วนบุคคลเนาะครับเนาะมักเค็มก็ใส่หลายมักนัวพอดีก็ใส่ บ่มีสูตรตายตัวเนาะครับเนาะไปครับ อย่าเบาหลายใหญ่หางโอ้ยนี่เด้ลืมลืมพี่น้อง ก็น้ำตาลครับหนุ่มเมืองชลก็จะเลือกใส่น้ำตาลมะพร้าวเนาะครับเนาะหรือว่าน้ำตาลปี๊บเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวอย่าเบาหลายอย่าห่างครับพี่น้องมันยืดเยื้อหิวข้าวไป อ่า เริ่มต้นเลยครับมาเดี๋ยวผมพาไปข้างหม้อ ครับส่วนหม้อก็หนุ่มเมืองชลจะเลือกใส่หม้อที่ แคบที่สุดเนาะครับเนาะแคบพอวางปลาไหลเนาะครับเนาะ ถ้าเราใส่กระทะมันก็จะใส่ น้ำกะทิ เยอะเกินไปเลยใช้เหตุเนาะครับเนาะเฮาก็ ผมก็จะมา ใส่หม้อคณะที่พอดีพอดีเนาะครับเนาะ ไป ติดตั้งกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันเลยครับ กะทิผมก็จะ ใส่ไปประมาณ โอ้ถึงกล่องครับ ใส่ไปถึงกล่องก่อนเนาะครับเนาะ ครับเฮาก็มาเติมน้ำพริกลงครับเฮ้ยพริกแกงเนาะพริกแกงก็ผมจะใส่ไปประมาณ ประมาณ สี่กรัมเนี่ยครับ หรือว่าสี่ขีดเนาะ เพราะว่าปลาห้ามหลาย ก็จะเผ็ดเลยละครับขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาเคี่ยว หรือว่ามาผัดให้น้ำกะทิ ออกมันก่อนเนาะครับเนาะ ให้น้ำกะทินี่ขึ้นมันก่อนครับ เอามาผัดมาเคี่ยวให้มันขึ้นมัน เหลืองๆหอมๆก่อนครับ ไฟก็จะใส่ไฟกลางนะครับจะใส่ไฟแห้งครับ ไฟแห้งมันจะทำให้น้ำกะทิ ไหม้ก่อนครับ ให้มันห่อนไปเรื่อยๆครับ กล่องกล่องอยู่ไกลครับอยู่ไกลครับเดี๋ยวผมเติมกล่องเข้ามาใหม่ก่อนครับ เอาครับ เติมกล่องมาแล้วครับ มันอยู่ไกลเกินไปมันจะบ่เห็นเนาะครับเนาะ ผมก็จะเคี่ยวให้น้ำกะทินี่ออกมันครับ กะทิกับพริกแกงให้มันเข้ากันมัน ออกมันก่อนครับพี่น้อง ให้เผาคนแห้งครับมันจะไหม้หม้อ ครับ น้ำตาล ผมก็จะใส่ประมาณช้อนเนาะช้อนพูนๆนี่แหละครับส่วน ส่วนโต๊ะเฮานี่แหละครับ เพราะว่าบ่ต้องการหวานแห้งเนาะครับเนาะ <coughs> ให้มันออกรสชาติ นัวๆเค็มๆนิดนึงเนาะครับเนาะ บ่ต้องการหวานแห้งเนาะครับเนาะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆครับเคี่ยวจนน้ำกะทิมัน ออกมันพุ่นนะครับ ครับเราก็มาเติม แป้งนัวลงสักหน่อยครับ แป้งนัวก็ประมาณ ครึ่งช้อนนี่นะครับ ส่วนน้ำปลาเนี่ยผมจะ ใส่จัก สาม สามช้อนเนาะครับเนาะช้อนบ่ใหญ่หรอกครับ เอาออกนัวๆนี่จักหน่อยครับ เคี่ยวไปเรื่อยครับให้มันหอมครับให้น้ำกะทินี่ออกมันหลายๆออกเหลืองๆนะครับเนาะมันออกเหลืองๆเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วครับได้ที่แล้วครับ ครับพอมันได้ทีแล้วเราก็มาเติม ปลาลงเลยครับน้ำก็เดือดได้เต็มที่เนาะครับเนาะ ปลาผมก็จะมาวางลงครับ ส่วนปลานี่ผมก็ให้แม่ค้าถอดใส่ให้แล้วมาล้างแล้วก็บังเด้อครับเด้อ บังบังบังไปห่างๆครับ นี่ครับถ้าเราใส่หม้อ พอดีหม้อเจาะเนาะครับเนาะมันบันดาลกันครับก็ปลากับน้ำกะทิมันก็จะพอดีครับท่วมกันพอดีครับ เนาะเราก็บ่ต้องไปกลับปลาให้มันยาก เดี๋ยวเรามารอให้ ปลาสุกซะก่อนครับเป็นจั่งใดคันบ่เป็นอันนี้คันบ่เป็นตาสุกเบิดซุข้างเราก็จั่งกลับก็ได้ครับเดี๋ยวผมขอปิดฝาไว้ครับ จักประมาณ จักห้านาทีครับห้านาทีเพราะว่าปลามันเป็น ของที่สุกง่ายที่สุดครับ ก็เลยบ่จำเป็นต้องค้างไว้นานเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวรอสักพักจักห้านาทีเนาะครับเนาะ ครับเรามาเปิดเบิ่งครับ ห้านาทีเพราะว่าปลาหม้องเราวางไว้ ที่เราวางไว้นะมันมันเริ่มอันนี้แหละครับ เริ่มแยกออกจากกันเนาะครับเนาะ ก็คือมันเป็นสัญญาณที่ปลาสุกเนาะครับเนาะเดี๋ยวเราเอาให้ที่แน่ใจเรากลับครับ กลับปลาจักหน่อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆกลับครับ ครับ โอ้ <laughs> มันแคบเนาะครับเนาะหม้อมันแคบ ก็ดีตรงที่มันน้ำกะทิมัน ท่วมปลาครับ ครับเรารอไว้จักนาทีหนึ่งก็พอครับบาด เนาะครับเนาะ ครับโอเคครับเดี๋ยวชิมเบิ่งครับ ผมก็จะผ่อนไฟลงเลยครับเพราะว่ามันสุกแล้วเนาะครับเนาะ รสชาติได้เลยครับพอดีเลยครับ เผ็ดพอดีครับ ก็จะมาเติม พริกลงว่าพริกเอาไว้โรยหน้าดีกว่าครับ ใส่ลงไปจักหน่อยกันซะ เดี๋ยวเรามาตักกันเลยครับ เอาครับมาตักกันครับพี่น้อง <coughs> การตักนี่ก็ระวังด้วยครับตักบ่ระวังขาดเครื่องครับ เดี๋ยวผมจะ ลองมาตักเบิ่ง นี่ครับ วางไว้แบบนี้ โอ้โอ้ขาดดีครับ ระวังระวังจะไม่ได้ภาพสวย นี่ครับ เราก็จะได้สูสีแบบนี้ วานเท่ากับเอา อันนี้มาลาดครับ น้ำซุปเรานี่ เด้อครับ ผมบ่ได้ใส่ซอสเด้อครับเด้อ โอ้ยหลายครับ มาจะเฮ็ดจักหน่อยหลาย ครับ เรียบร้อยครับ ฉู่ฉี่ปลาทูนะครับเนาะปลาทูสดนะครับเนาะผมก็โรยพริกลงไปเลยครับ พริกที่เฮาหั่นส <coughs> หั่นสไลด์มานี่ครับ ต่อไปก็ ตบตูดด้วยใบมะกรูด นะครับเนาะผมหั่นมา แบบสวยงาม โอเคครับเรียบร้อย เนาะ ซูซี <laughs> ซูซีปลาทูสดนะครับเนาะ ซูซีปลาทูสดเสร็จเรียบร้อย ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับขอบคุณทุกซับทุกไลค์ด้วยครับเด้อขอบคุณทุกการติดตามครับ มื้อนี้ก็มานำเสนอเมนู ซูซีปลาทูสดนะครับเนาะครับก็ฝากพี่ฝากน้องไปนำไปทำลอง ทำ กินเบิ่งครับง่ายๆครับ บ่ได้ยุ่งยากปานใดเนาะใช้เวลาแค่สิบนาทีก็ได้กินแล้วครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็หนุ่มเมืองชลก็ขอครับเจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ บ๊ายบาย